ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บอกกูมา
ผู้หญิงคนนี้ในนามว่าจันทิมา เป็นเมียของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
สวยแล้ว สวยแล้ว
ปวดเยี่ยวกลับบ้านดีกว่า
กูไปกับมึง
กลับบ้านปวดเยี่ยว
สวยแล้ว
นี่หรือคือการตอบแทน กฎกูมีเพียงแค่2ข้อ กฎข้อที่1คือรบและห้ามแพ้ กฎข้อที่2ทหารทุกคนห้ามมีเมีย หากมึงผิดกฎข้ออื่น จะเป็นร้อยข้อหรือพันข้อ กูจะเอาหูไปนา กูจะเอาตาไปไล่ จะแกล้งมองไม่เห็นว่าความผิดที่มึงสร้าง แต่กฎเหล็กกูมีเพียงแค่2ข้อเท่านั้น มึงเป็นทหารคนสนิท เป็นทหารที่อยู่ข้างกายกู ปกครองคนนับหมื่นนับแสน แต่อยู่ใต้คนเพียงคนเดียว นั่นก็คือกู แต่มึงกลับทำผิดซะเอง แล้วทหารคนอื่นเขาจะคิดว่าอย่างไร ว่ากฎของกูนั้นสำคัญหรือไม่ ศักดา กฎที่กูสร้างอาจจะไม่ถูกใจมึง และอาจจะไม่ถูกใจทุกๆคน เหมือนกูนั้นครอบมึงอยู่ในกะลา ไม่ให้เห็นเดือนและเห็นตะวัน แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กูนั้นทำนั้นล้วนมีเหตุผล ที่กูสั่งไม่ให้ทุกคนนั้นมีลูกมีเมีย มึงลองคิดตามกู ว่ายามเกิดศึกและสงคราม หากมึงมีลูกและมีเมียอยู่ข้างหลัง และมึงกำดาบกำพวนเพื่อไปต้านศึก มึงก็คงจะห่วงหน้าและพะวงหลัง กลัวว่าลูกและเมียจะไม่ปลอดภัย จนไม่มีกระจิตกระใจในการทำสงคราม ถ้าหากมึงผู้เป็นแม่ทัพ มีวุฒิภาวะเช่นนั้น จะไม่ทำให้สงครามครั้งนี้ปราชัยหรือยังไง กูไม่ได้รับความพ่ายแพ้หรือยังไงเล่า ถ้าหากเกิดความพ่ายแพ้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ลูกมึง เมียมึง ก็ต้องถูกต้อนไปเป็นเฉลย มันจะไม่ลำบากมากกว่านี้หรือยังไงเล่า แต่เอาเถอะ กฎครั้งนี้อาจจะถูกต้อง แต่มันก็ไม่ถูกใจของพวกมึง กฎมันอาจจะเก่าเกินไป อาจจะคล่ำคลึกเกินไป งั้นกูจะขอปลดปล่อยพวกมึง นับแต่นี้เป็นต้นไป ทหารของกูทุกคน มีเมียได้
มีเมียได้
มีเมียได้แล้วเว้ยชัยโย ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ดีใจจังเลย
ไอ้เบี้ยฟ้าบา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดีใจใช่ไหม
ดีใจพระเจ้าค่ะ
คงดีใจมากเลยใช่ไหมเล่า
พระเจ้าค่ะ
กฎของกูที่ตั้งเอาไว้ มึงก็ยังกล้าที่จะทำผิด แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อผิดกฎ ก็ทิ้งกฎไปซะ แต่หวังว่าประกาศสิทธิ์ของกู มึงนั้นจะยังไม่ลืม มึงรักกูเสมอไหน
รักเสมอกล้าพระเจ้าค่ะ
รักกูเสมอก้าว
พระเจ้าค่ะ
สิ่งใดที่กูต้องการ
กระหม่อมให้ได้แม้กระทั่งชีวิตของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ชีวิตมึงกูไม่ต้องการ สิ่งที่กูต้องการ ก็คือเมียมึง มาเป็นเมียของกู ได้หรือไม่ ขอบใจมาก
เฮ้ยไปเว้ยมีเมียได้เลยเว้ยไปหาเมียกันดีกว่า
พระองค์
ไปเว้ยไปไป
ความปรารถนาอยากให้จันที่มาเป็นเมีย
จะได้มา
ไอ้หนูไปหนูเดี๋ยวไปเป็นเมียพี่
เมื่อสิ้นน้ำเสียงรับสั่งขณะผมนั่ง ฟังนิ่ง พระองค์มาแย่ง เมียหญิง มาคิดช่วงชิง ทำเฉย องค์กฤษณราชมาแผลงฤทธิ์กูจะเอาชีวิตสังเวย
หวังที่จะ
กฤษณราช
ฆ่า องค์กฤษณราช ผาเมืองเพื่อนรักของศักดามาห้ามไว้
กำลังจะทำอะไร
ฉันจะไปปฏิวัติองค์กฤษณราช องค์กฤษณราช แย่งชิงเมียเราไป
<laughs> วันนี้ก็มาถึง จำไม่ได้เหรอ วันนั้นที่เคยสอนฉัน ว่าพระองค์ท่านกฤษณราช มีเพียงแค่พระองค์เดียว เมียจะหาเมื่อไหร่ก็หาได้ ฉลอยว่า แกโดนแย่งเมียใช่ไหม
ใช่
เป็นไงล่ะอิศักดา รู้แล้วใช่ไหม ว่าวันนั้น ฉันรู้สึกยังไง ศักดา ความรัก ที่แกเคยบอกฉัน คือการเสียสละ วันนี้ แกลืมเหรอ ว่าสิ่งที่แกบอกฉันว่าความรักคือการเสียสละ แกก็ยอมเสียสละเมียแก ให้กับพระองค์ท่านกฤษณราช แกทำไม่ได้เหรอ
ฉันรู้สึกแล้ว ว่าความจริงแล้วหัวใจมันจะแตกสลาย เพราะพระองค์ท่านแย่งชิงเมียเราไป
ใช่ จะเสียอะไรเสียได้เว้ยเพื่อน แต่ถ้าเสียเมีย ฉันคิดว่าฉันยอมไม่ได้ เอาอย่างนี้ ไอ้ศักดา พระองค์ท่านกฤษณราชเนี่ยเห็นแก่ตัว ยามดีก็ใช้ ยามไข้ก็ไม่รักษา มีหนำซ้ำยังแย่งเมียเราไปอีก ทำอย่างเงี้ยน่าเคารพน่านับถือเหรอวะ อรุณรุ่งพรุ่งนี้ พระองค์ท่าน จะแต่งงานกับเมียเราทั้งสองคน ถ้าหากว่าแกอยากจะได้เมียแกคืน แล้วก็แฝงตัวเข้าไปในงานแต่ง ทำทุกอย่าง หาเหตุการณ์ชุลมุน แล้วเอาโอกาสเนี่ยฉุดเมียเราหนี มึงว่า อ้าว เฮ้ยไอ้สัก